สวัสดีค่ะโม Channel นะคะ วันนี้อยู่ในเกม Genshin Impact นะคะ ตอนนี้เรามาทำ quest ที่ชื่อว่า Until Vana is Healed นะคะ ดูซิว่ามันจะให้เราทำอะไร มันบอกว่าให้เราลงไปตามวงข้างหน้าใน minimap ทางซ้ายบน ก็ให้เรามาทำตรงนี้ เดี๋ยวจะสอนวิธีเพื่อนๆนะคะว่าให้ทำยังไง อันดับแรกก็คือเราต้องมาเก็บอันนี้ก่อน แล้วก็ยิงนี้ ยิงนี้ก็ไม่โดน เดินไปอีกหนึ่ง ขาดเหมือนว่าจะอีกหนึ่ง แล้วก็ฆ่าพวกนี้หมดเลยนะคะ
No escape!
You're in for a little shock.
มันยังคิงไม่ได้ใช่มันยังคิงไม่ได้
You come a little closer.
ต้องฆ่าให้หมดก่อน
Huh. He, huh, he, he, huh, ah.
ไม่เป็นไร แอมเบอร์เลือดเยอะ เยอะกว่าลิซ่าอีก
He, huh. You're in for a little shock.
จะตายแล้ว
He, you're in for a little shock.
โอเค แล้วเราก็กดพีได้เลย ก็กด B ค้างที่จะไปดู quest ต่อไปนะคะ ว่ามันให้เราไปที่ไหนกันต่อ ขอเก็บผลซันเซสต้าก่อน ซาเซสเทีย
That's close enough.
ซาเซสเทีย โอเค ผลซาเซสเทีย มันให้เราเดินขึ้นไป เดี๋ยว อ๋อ รีเฟรชพวกนี้ พวกนี้ พวกนี้ ธาตุน้ำแข็งจะแพ้ไฟนะคะ ก็ไฟก็จะลดน้ำแข็งได้เร็วมาก
Come a little closer. You're in for a little shock.
เราอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ นี่ เดี๋ยวฆ่าพวกนี้หมด หายไปแล้ว
Is that all you've got?
Let's spark things up a little. <laughs> Looks like I got carried away.
ปืนตัวเองไม่เป็นไร ตัวเอง โอ้ค่ะ
Germinate!
เผาซะเลย เผาซะเลย
Let it rain.
จะตายแล้ว เร็วเร็วเร็ว โอ้ย และตายแล้ว อืม โลกไม่ดี โอเค ก็ กด วีค้างไปต่อเลย มันให้เราไปตรงไหน ข้างในนี้หรือเปล่า เนี่ย น่าจะข้างในนี้นะ น่าจะถ้าไม่ใช่เดี๋ยวก็ค่อยออกมาก็ได้ ลองดูก่อน ไปข้างในจริงด้วย
I won't let you down.
โอเค ข้างในนี้ แล้วเขาก็ให้เรามาดูสัญลักษณ์ <laughs> ที่อ่านไม่ออก น่าจะเป็นของชนเผ่าตัวน้อยตัวนี้นะ มันถึงจะอ่านออก แต่สำหรับเราอ่านไม่ออก เพราะมันน่าจะเป็นภาษาของเกมด้วย เราอ่านไม่ออก อันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นเนื้อเรื่องรองนะ เพราะว่าไม่มีเสียงพากย์ตัวละครเลย ถ้าเป็นเนื้อเรื่องหลักจะมีแอนิเมชันที่สวยแล้วก็ จะมีเสียงตัวละครพูด อย่างเช่นไพมอน ไพมอนก็จะพูดออกมาเป็นเสียงเลย บางทีตัวละครเราลูมินก็จะพูดด้วยนะบางที ซูมหน้าไพมอนไกลมาก เรื่องราวพวกนี้บางทีเราก็ต้องสนใจบ้างนะ เพราะว่าบางทีมันก็สำคัญในการแก้ puzzle อืม คุยนานเหมือนกันเนี่ย ยาวมากเลย โอ้ นานมาก โอเค กว่าจะคุยเสร็จ สวัสดีค่ะ ข้างบนเหรอ โอ้ my god ข้างบน อ๋อ ตรงนี้ ถ้าอย่างนั้น มาหากัน
Get ready for the gliding champion of Mondstadt!
เขาเหมือนให้เราหาสัญลักษณ์พวกนี้นะ เป็นเนี่ยสัญลักษณ์พวกนี้ ไม่ใช่อยู่ถ้ำไม่ใช่เหรอ อ๋อ แต่อยู่ตรงมุม <laughs> ก็นึกว่าอยู่นอกถ้ำโอเค ไปคุยกับตัวนี้ตัวเดิม ตัวน้อยตัวนี้ เป็นสีมินมินนะ น่ารักดีตัวนี้ ชนเผ่านี้ไม่ว่าเป็นอะไรจะต้องมีชื่อที่แบบเป็น A R A นำหน้า ถ้าส่วนใหญ่เลยเนี่ย A R A แล้วข้างหลังมันจะตั้งว่าอะไรก็ได้ ขอให้อ่านได้ก็พอ แต่น่าจะไม่มีความหมาย โอเค ก็ให้เรา อ๋อ ยิงอันนี้ โอเค อันนี้อยู่ใกล้พอดีก็ว่า อันนี้ไว้ทำอะไร อืมฮึ แล้วตรงนี้อีกหนึ่งอัน โอเคได้แล้ว ไปกล่องด้วย
Wow, these will come in handy.
ส่งไปกว่านี้เหรอ อ๋อ นี่ โอเค ให้เล่นเพลงนะสิ ใช่ไหม ให้เล่นเพลง ต้องใช้ได้แค่อันนี้อันเดียวนะ เครื่องดนตรีอันนี้อันเดียว อันอื่นใช้ไม่ได้นะคะ ลองดู เนี่ย มันใช้ไม่ได้ จะต้องเป็นอันนี้แค่อันเดียว นี่ถึงจะขึ้นรูปเพลงขึ้น มันจะให้เรากดตาม น่ารัก มีตัวน้อย <laughs> อยู่ข้างๆ สีชมพู อืม วับ วับแบบวับเร็วมากอะ อ๋อ มันพาเรามาอีกที่หนึ่งไง อ๋อ โดนตีอีกรอบหนึ่งดนตรีมันแบบสร้างสรรค์มันน่ารักดีอะ โอเค ตรงนี้มันก็จะหมุนใช่ไหม เอ๊ะ ทำไมไม่หมุนล่ะ หรือว่ามันให้เราปีน น่าจะให้เราปีน
Another target tracked down by Outrider Amber.
ถ้าปีนตรงนี้ไม่ได้ อืม มันก็ตรงนี้นี่ เราก็ไม่ได เล่นเพลงผิดนะ
Get ready for the gliding champion of...
เล่นไปแล้วอะหรือว่ามีที่ให้เล่นเพลงอีก ดูหน่อยสิ อ๋อนี่ โอ้โห รกมาก โอ้ ยาว อันนี้ขอกดแบบ สปีดคลิกไปก่อน อ้าว ได้ achievement มาแล้ว เหมือนได้เสียงอันได้ achievement โอเค เอาไปต้องไป เข้าแล้วก็ต้องออกได้ มา ออกตัวนี้ไม่ได้นะ ออกทางนี้เอา
Get ready for the gliding champ...
อ้าว ทางนี้ก็ออกไม่ได้แฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด <laughs> จะกด X ตรงนี้ไม่ได้ ถ้างั้นก็อีกทางหนึ่ง เอ๊ะ แต่มันห้าร้อยเมตร เราวาร์ปได้ไหมอ่ะ อ๋อ วาร์ปได้นี่ไง อือหือ ก็ไปใกล้ๆ จริงๆไม่จำเป็นต้องเสียเวลาปีนออกมาเลยก็ได้นะคะ รีบวาร์ปไปเลย ถ้าเรามีจุดวาร์ปตรงนี้ เป็นพอไป โอเค จุดประกอบนี้ก็คือ อยู่ตรงไหนเนี่ย ข้างบนนี้หรือเปล่า อ๋อ นี่ โอเค นี่อยู่นี่ ตรงนี้
Bet you can't keep up with me!
ตรงนี้ปีนขึ้นได้ไหม โอ้ ไม่ได้แฮะ ไม่อะไรหาทางปีนขึ้น ทางปีนขึ้น เราขึ้นไปได้ไม่ใช่เหรอตรงนี้ มันจะมีปุ่ม มีปุ่มไหม นี่ไง ปุ่ม เราขึ้นไปชั้นบน นี่เขาจะให้เราเข้าไปได้ เรายังสักพักเราก็จะขึ้นข้างบน เอ้า เอ้ย เราไปข้างล่างเหรอเนี่ย ไม่เป็นไร ลงข้างล่างแล้วก็เดิน เมื่อกี้น่าจะกดคำว่าล่าง เดี๋ยวนะ นี่ไง top level ก็ขึ้นข้างบนใช่ไหม ไม่ใช่ว่าแค่ข้างบนชั้นกลางนะ ขอชั้นบนสุดเด้อ โอเค บนสุด ตอนนั้นน่าจะกดผิดนะ กลายเป็นชั้น ชั้นล่างเถอะ ก็ตรงนี้ได้ไหม นี่คืออะไรเนี่ย อ๋อ งั้นเรามานี่ ลองมาตรงนี้โอ้น่าจะไม่ถึง เราลงมาดู ตัวนี้น่าจะถึงนะ เนี่ยถึง
Get ready for the gliding champion.
โอเค ก็ speed click เช่นเคย น่ารักเสียงปิ๊ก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  ถ้าแปลแต่อย่างก็น่าจะยาวมากเลยนะ เพราะฉะนั้นเราเลย speed click คลิกแบบรวดเร็ว ทันใจ เพราะว่าตัวนี้เราไม่ค่อยสนใจมากก็ได้นะ แต่ว่ามันเป็นเนื้อเรื่องที่แบบพวกชนเผ่าเห็ดตัวน้อยอย่างเงี้ย เนี่ย <laughs> น่ารักมาก แล้วก็คลิกไปเรื่อยๆเลย แบบ speed เลย ถ้ากด space ด้วยจะดี โอเค ก็ quest ยังไม่จบนะคะ โอ้ สี่ร้อยกว่าเมตรนู่น สี่ร้อยสี่สิบเมตร ถ้าเราอยากให้มันเร็วๆก็ไม้ใกล้เลย ตรงนี้ นี่ ไง
I'll race you there.
ง่ายง่ายแล้วก็ใกล้ด้วย Fast travel ด้วยการ teleport เอา teleport มาที่จุด checkpoint นะคะ ถ้าเรามีจุด checkpoint ด้วยความรวดเร็วเราไม่ต้องเดินมาก็ได้นะ แบบ teleport มา Fast travel มาเลย ไปที่ อ๋อ ถ้ำว่าละ เป็นถ้ำ ให้เราลงไป โอ้ เป็นถ้ำที่น่ากลัวมาก ตรงนี้สามารถเก็บเพื่อเพิ่มพลังงานที่เราต้องกด shift ได้ด้วยนะคะ กิมมิการวิ่งจะกด shift หรือคลิกขวาค้างก็ได้ มันได้สองอย่าง เอ้า
Get ready for the gliding champion of Mondstadt!
เอ่อ เอาอยู่นี่ ใช้ธาตุไฟไม่ได้ ลืมบอกเลยนะคะ เกมนี้จะไม่สามารถใช้ ธาตุเดียวกันในการโจมตีอีกฝ่ายหนึ่ง ได้นะคะ ไม่งั้นมันจะไม่ตอบสนองอะไรเลย โอ้ เลือด เลือดน้อย เลือดน้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือดเลือด
Get back! Take me
โอ้ตุย
back.
โอ๊ย <laughs> ลงมาข้างล่างเฉย ต้องหาทางขึ้น อาการบักที่สามารถลงมาข้างล่างได้นะคะ โอ้เลือดเต็มเลย ไม่เป็นไรเราสามารถชุบคนใดคนหนึ่งขึ้นมาได้ ชุบลิซ่าแหละ ชุบลิซ่าจะดีนะคะ โอเค ก็ไม่เห็นศัตรูขึ้นไม่ใช่หรอ หรือว่าเราต้องตามไปตามวงที่เขามีให้ อ๋อ นี่อยู่นี่ไง โอ้โห อ่ะตรงนี้ไม่ได้แล้วก็มาตรงนี้ซะเลย อ๋อ เอาธาตุนี้ก่อนก็ได้ ธาตุนี้ฆ่าง่ายนะคะ ตายแล้วตัวหนึ่ง ตรงนั้นเป็นไหนอ๋อนี่ไงพลังน้ำ พลังน้ำก็แพ้ไฟอยู่นะคะ สามารถสู้ด้วยกันได้ เพราะว่ามันจะตีกัน
Yep.
เดี๋ยวตายไปแล้วตัวที่สองของธาตุนั้นสู้ง่ายนะคะ แต่ธาตุนี้น่าจะต้องใช้เวลาสักหน่อย
Don't be such a brute.
อื มกล้าบ่น
Propagate!
ถ้าเป็นธาตุไฟจะเอาน้ำมา สู้ด้วยก็ได้นะคะ
Come a little closer. You're in for a little shock.
แต่ คือเลือกน้ำไงเลยต้องเอาไฟฟ้าแทนไฟฟ้าก็สู้ได้นะ
Yep. Come a little closer. You're in for a little shock. Come a little closer.
โอเคลมละ
No escape!
อยู่เลย
Come a little closer.
ตายแล้ว อุ๊ย ยังมีอีกเหรอเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
You're in for a little shock. You're in for a little shock.
Come a little closer.
That's cheating!
โอ้โอ้
Uh, you'll pay for that! Uh, not so hard!
แรงแรงแรงโอ้ยแรงมากเลย
I'll race you there. Uh, uh,
ไม่ใช่ตัวเดียวแล้ว
He, he.
Scatter!
Try not to enjoy this too much. <laughs> Come a little closer. You're in for a little shock.
โอ้ลงแล้วแล้วไม่ใช้แอมเบอร์เลยคนนี้เดี๋ยว
Let it rain!
ทำไมมันยังมีเพิ่มอีกเลย
You're in for a little shock. <laughs> You're in for a
สองคนนั้นตายแล้วนะ
Going out is tiring.
ว่าอะไรคือตัวละครที่มาสักตัวหนึ่งก็คือลิซ่าแหละต้องให้ลิซ่ากินอาหารด้วย
Come a little closer. <laughs> You're in for a little shock.
Uh, I'm a bit rusty.
You're in for a little shock. Come a little closer. He. He.
ล้มแล้วล้มแล้ว
He. He. Hup. Ha. Hup.
ไปแล้วตั้งสามสามเฟสอะตัวเดียวกันสามตัวเลยธาตุเดียวกันไฟไฟฟ้าน้ำแล้วก็ไฟนะคะมาตั้งสามเฟสก็สามรอบไงสามรอบสามรอบมาสามรอบเลยสามรอบนี่แค่สามตัวนะคะมันไม่ใช่เฟสแต่มันคือสามรอบแล้วก็สามธาตุใช่ใช่เราช่วยให้คนนี้เหมือนแบบตรวจคนได้ว่าอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรเฮ้ยเราเหมือนเราจะต้องซ่อมมันเนี้ย โอเค ได้ตาด้วย การทำ quest นี้น่าจะได้ตาประมาณสองตานะคะ นี่ โอเค ทำ quest นี้เสร็จแล้วนะคะ โอเค ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย